วันนี้ก็งานร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะทำปุ๋ยหมักนะคะนะ ก็มีพี่น้องชาวบ้านมาจากหลายหมู่บ้านเลยนะเพื่อนๆจ๋านะ คนที่เขามาช่วยกันทำนี่เดี๋ยวเวลาทำเสร็จนะคะได้ปุ๋ยหมักออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีการตักแจกแบ่งปันให้นำไปใช้ในภาคการเกษตรนะจ๊ะนะ อันนี้ก็มีใช้ฟางนะจ๊ะรองด้านล่างนะคะ แล้วก็นำเอามูลสัตว์ที่เราเห็นเป็นกระสอบกระสอบก็เป็นขี้วัวนะคะแต่เราจะเพิ่มนะ หัวอาหารเข้าไปที่โปรยอยู่นี่ก็เป็น ปุ๋ยยูเรียนะเพื่อนๆจ๋านะ แต่ใช้ปุ๋ยยูเรียหวานตรงนี้อีกนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้เป็นพอดอหนึ่งนะ เป็นเชื้อทำปุ๋ยหมักเป็นซองๆเขาก็จะเอาหวานลงไปนะ อันนี้ถามว่าทำเยอะไหมเยอะมากเลยนะเพื่อนๆจ๋านะ มูลค่าปุ๋ยที่จะได้ออกมาก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ตันนะก็ สามพัน สี่พัน กิโลนะ เพราะว่ามาช่วยกันหลายหมู่บ้านนะจ๊ะนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะอันนี้มีการต่อท่อน้ำ จาก ลำเหมืองมานะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำที่ต่อจากท่อตรงลำเหมืองเนี่ยขึ้นไปรดบนกองปุ๋ยนั่นเองนะ ข้างล่างจะเป็นฟางนะจ๊ะฟางที่ตอนนั้นที่หน่อยเคยทำคลิปที่เขาเอามากองสุมไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็นำเอาเป็นกระสอบนี่จะเป็นขี้ขี้ไก่นะขี้ไก่ขี้วัวนะ ถามว่าพวกนี้งบประมาณมาจากไหนอันนี้ของฟรีนะเพื่อนๆจ๋านะกรมพัฒนาที่ดินนะ จัดสรรงบประมาณให้มาทำนะ ชาวบ้านที่เขามาช่วยกันทำนี่เดี๋ยวเวลามันออกผลผลิตมาเป็นปุ๋ยหมักเขาก็จะเอากระสอบที่เราใส่ขี้วัวขี้ไก่ ในการทำนำมาทำนี่แหละตักใส่กระสอบกระสอบเหล่านี้กระสอบเปล่าเดี๋ยวจะกลายเป็นกระสอบใส่ปุ๋ยหมักในอนาคตนะจ๊ะนะ ฟางนี่เดี๋ยวเขาจะเอาทับด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะ นะอันนี้นี่เราจะทำเป็นชั้นๆนี่ก็รดน้ำรดท่าลงไปก่อนนะจ๊ะนะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะ ถามว่าเดี๋ยวพอเขาทำปุ๋ยกองใหญ่โตมโหฬารอย่างเงี้ยนะหน่อยไม่ได้สนใจตรงปุ๋ยหรอกเพื่อนๆใช่ไหมนะ เขาจะเอาฟางคลุมไว้ด้านบนแล้วเขารดน้ำจนมันชุ่มชื้นมันมีปุ๋ยยูเรียมันมีขี้วัวนะ สิ่งที่มันจะตามมาก็คือเห็ดฟางธรรมชาติมันจะออกนะเพื่อนๆจ๋านะ พอเห็ดฟางธรรมชาติออกเดี๋ยวคุณหน่อยจะมาเก็บนะถ้ารู้ว่ามันออกวันไหนหน่อยก็จะมาขยันเก็บทุกวันเลยนะ ก็จะเป็นอาหารอันโอชะนะจ๊ะนะ อันนี้ก็พักนะคะเหนื่อยก็พักกันก่อนก็ใต้ร่มนะคะ มะขามยักษ์มะขามใหญ่นั่นเองนะจ๊ะนะ ก็ถือว่าความสามัคคีในชุมชนนะจ๊ะในการมาช่วยกันทำงานในวันนี้นะ เขามานี่เขาก็ไม่มีค่าแรงหรอกเพื่อนๆจ๋านะ มาช่วยกันทำนะ พอได้เป็นปุ๋ยหมักเราก็ตักแบ่งไปนะ แต่ละคนก็มีอาชีพเป็นเกษตรกรทั้งนั้นแหละนี่หน่อยจะให้ดูอันนี้ผักเหือดผักเหือดนะเพื่อนๆจ๋านะ ผักเหือดโผล่มาด้วยนะ หน่อยจะมาสอยผักเหือดมาเจอเขาทำปุ๋ยพอดีเลยนี่นะ คนละไม้คนละมือแป๊บเดียวก็เสร็จนะเพื่อนๆจ๋านะ ถามว่าหน่อยมาช่วยเขาไหม <laughs> ช่วยให้กำลังใจนะจ๊ะ คนเขาเยอะอยู่แล้วนะ <laughs> เราก็อยู่ข้างๆกองปุ๋ยหมักนะคะ คอยส่งกำลังใจให้แล้วกันนะ อันนี้วันนี้ถามว่ามาหลายหมู่บ้านไหมก็สี่ห้าหมู่บ้านได้นะ นี่นะจ๊ะนะ คราวแล้วหน่อยเคยมาปีนเล่นกองฟางนี่อยู่นะ แต่ตอนนี้กลายเป็นกองปุ๋ยหมักไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะนะ ถ้าแบบนี้จะไวเพราะว่าเขามีการเติมปุ๋ยยูเรียเม็ดลงไปนะ พี่จันทิพย์นี่เขาเป็น หมอดินอาสาประจำตำบลนะ ตำบลสันติสุขบ้านหน่อยนะ เขาบอกว่าถ้าเราเติมปุ๋ยยูเรียลงไปแบบนี้มันจะทำให้ เป็นปุ๋ยหมักได้ไวนะ หมักแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้ใช้เดี๋ยวพอเกี่ยวข้าวเสร็จนะเขาก็จะปลูกใช่ไหมคะ ปลูกพวกพืชผักสวนครัวนะ เขาจะปลูกเวลาเขาเอาข้าวออกใช่ไหมคะ กลางทุ่งนาก็จะปลูกพวกผักนะ เราก็จะนำปุ๋ยหมักพวกนี้ไปใส่นะคะ พืชผลนะคะ ที่เราจะนำไปปลูกตรงทุ่งนานั่นเองนะเพื่อนๆจ๋านะ เพราะว่าอีกประมาณเดือนสองเดือนเขาก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะ พื้นที่ก็ใช้แบบพื้นที่บ้านหน่อยนี่แหละนะ ตรงนี้จะเป็นทุ่งเลี้ยงวัวนะ ไม่ว่าส่วนราชการส่วนไหนเขาอยากทำอะไรน้องชายหน่อยเขาก็โอเพนนะ ก็คือเปิดให้ตลอดนะ ใครอยากจะมาทำกิจกรรมอะไรนะ ถ้าเป็นเพื่อชุมชนนะ เกี่ยวกับ